นั่นนะครับ โอ้ยเอาครับโดนนับแปดไปแล้วฝ่ายน้ำเงินนะครับ เจ้าปอนศักดิ์นั่นนะครับ โอ้ยเรียบร้อยเลยครับสกายคิกเลยครับฝ่ายแดงครับผม เป็นว่าครับคู่ที่ 5 วันนี้นะครับก็ ฝ่ายแดงก็จะเพชรเอกพอหลักบุญครับเอาชนะน็อกไป
ยกกันเลย
เอาละครับฝ่ายแดงก็เป็นฝ่ายชนะน็อกไปนะครับ ยกที่
มายกที่อะไรตะกี้
ยกแรกเลย ยกที่หนึ่งเท่านั้นเองครับผมสวัสดีครับ โอ้ยเรียบร้อยเลยครับสกายคิกเลยครับฝ่ายแดงครับผม เป็นว่าครับคู่ที่ 5 วันนี้นะครับก็ ฝ่ายแดงก็จะเพชรเอกพอหลักบุญครับเอาชนะน็อกไป